สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับการ เอ็ม ซี Minecraft ต้นหลังนะครับ กับผมนะครับ มาแนะนำ map นะครับ map สวนสนุกนะครับ โอ้ผมว่า map นี้มันเจ๋งมากเลยอะดูดิ มันเป็น map ที่ใหญ่มากเลยนะฮะส่วนนี้ภาพมันมีเงาๆอย่างนี้นะครับ มันคือมอนเงานะครับมอน shadow นะฮะของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดสอง นะครับ อ่า ผมก็ลงไว้ นี่ผมก็พามาดู map นี้นะฮะ แนะนำเลย ผมโอ้โหโคตรชอบเลย map เนี้ย มันสนุกมากอะมันสวยแล้วมันก็สนุกด้วยเลยแป๊บนะ อืม ดูดิผมแบบนี้ก็มีหลายอย่างมากนะฮะ มีทั้งเครื่องบินน้ำ เรือ มันสวยอะฮะ แล้วมันมีแบบให้เล่นอะไรอย่างเงี้ย อ่า นี่อะไรอะอ๋อเรือ อืม นี่ก็เป็นแมปสวนสนุกนะฮะ ใหญ่เหมือนกันนะฮะ น่าเล่น น่าเล่น อืม แอปหน้ามันเล็กๆ นี่ อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ โอ้ย เออทำไมอยู่ดีกระตุก นี่นะก็เป็นที่เล่นน้ำอ่ะ อ๋อ แล้วก็มาลองเล่นกันหน่อยเลย อืม อืม ออกตัวดิ ออกตัว ออกตัว อ่าฮะ เฮ้ย เรือแตก ไม่เป็นไร เริ่มใหม่นะ ลงตรงนี้ คือเราไม่ต้องไปควบคุมไม่ได้ไปของมันเองอะไปได้ ไปไม่ได้แหละ อุ้ย เวน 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 เออ แก้ไขปัญหา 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 โอเค ช่างมัน แล้วก็มา นี่นะ ที่เป็น เฮ้ย แหลกแล้วงงว่ะ โหลดอะไรวะ อ่ะ นี่เป็นสวนสนุกน้ำนะครับ อืม แล้วก็มาดู นี่ก็เป็นเฮลิคอปเตอร์นะ เอ้ย อ๋อ สนามแบดมินตัน อืม เอ้ย ไม่ใช่แบดมินตัน เทนนิส อืม ก็พาไปดูจุดต่อไป งงว่ะ อยู่ทำไมอยู่ดีแหลก หรือเพราะเปิดเซิร์ฟวะ ไม่เกี่ยวอะนี่ผมก็ไม่ได้เอา map ใส่ตัว Minecraft มาใส่เซิร์ฟ มันเร็วกว่า เพราะอยากจะให้ทุกคนเห็นนะ map นี้มันดื้อไหน อ่า นี่ ประทับใจสุดคือรถไฟ มาดูกันเลย โอ้แบบ โอ้โห ไม่รู้แบบอธิบายยังไง map เนี้ย เดี๋ยวพาดู map ก่อนนะฮะ ใครสนใจก็ download ได้เลยนะ เป็นแมปที่สวยมากนะ ใช้ได้ทุกเวอร์ชันเลย ใช้ได้ตั้งแต่เวอร์ชันหลังๆขึ้นไปตั้งแต่ หนึ่งจุดสี่จุดสอง ขึ้นไปอ่ะ ได้หมดเลยอ่ะ อ่าเนี่ย พามาดู อ๋อ แมปนี้ก็สิ้นสุดที่นี่นะ มันก็เป็นอะไรประมาณเนี้ย ต่อไปผมจะมารีวิวเกาะด้วย เอ้ย แมป มันแหลมอ่ะ เอ้ย มันไม่หายแหลกก็งงว่ะ เออ มอนนี้ไม่เคยทำให้เราแหลกนะ ทำไมอยู่ดีแหลก ต้นไม้เขาสร้างมาจากนี่นะ เขาสร้างเอง แหมชอบจริงๆนะ แล้วก็ลองมาเล่นรถไฟกันเลยนะ พามาดูแมปเสร็จแล้ว เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ สนามบินนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูกัน อืม บอลลูน สนามบิน อ่า จุดเล่นรถไฟเหาะนะ แล้วก็ต้องมาแบบลูกค้าทั่วไปนะ อ๋อ เดี๋ยวพามาดูนี่ สนามบอลเล่นะ ดึงดึง แหมเสียง <coughs> เงียบไป <coughs> เกาะ <coughs> บ้านขายอ่ะ อืม อ่า แล้วก็เป็นคนธรรมดาทั่วไป ที่จะมาเล่นอะไรก่อนดี อ๋อ แม่สวยมากตู้กดน้ำเนี่ย อืม เราก็จะพามาเล่นนี่เลย อ่า รถไฟหมุนเหรอ มีเสียงด้วย ลองลองเล่นตาหนึ่ง ขอลองเล่นหน่อย ขอลองเล่นหน่อย โอ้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  ก็มันดีนะ มันดี โอ้ อ่า ต่อมาแล้วก็มาเล่น เฮ้ย แหลกเล็กงงโหลดแล้ววะ หรือเน็ตกระตุกวะเนี่ย อ๋อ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  อืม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 แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งอ้าว หลุดเลย เดี๋ยวแป๊บนะ เปิดใหม่แป๊บ โอ้ เร็วๆดิ หลายนาทีแล้วนะ แหลกเพราะอะไร โถแม่งเน็ตกระตุกนี่จะเปลี่ยน ไอ พี แล้ววะ อ่า เข้ามากันใหม่ อ่ะ นี่นะ ก็ เอ่อ อ่า ซื้อตั๋วหนึ่งใบครับ เอา ขึ้นเล่นเลย โห อันนี้เล่นไม่ได้หรอก จินตนาการมันกันแหละ อ่ะ ขึ้นไปดิ เอาเลย ไปแล้ว เราเล่น ต่อไปแล้วก็นี่นะ อันนี้เป็นชิงช้าสวรรค์ แล้วก็ไปเล่นรถไฟเหาะกันเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา รถไฟเหาะจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร แหมน่าเล่นจริง อืม อะไรอ่ะ อ๋อ คุกกี้ มันแหลกอีกแล้ว มันแหลกเพราะอะไรนะ งง หรือเพราะเปิดเซิร์ฟแล้วก็มีมอนภาพสวย ก็อาจจะเป็นไปได้ อ๋อ นี่ครับ ที่เล่นรถไฟเหาะ ไม่สนใจกวานไม่ออก นี่อะไร รถไฟ มา เขาบอกว่าเนี่ยทางไปแน่นอน อืม ลองเล่นมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็มาดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์โหลดแบบเนี้ย ถ้าใครชอบ เอาเวน เป็นไรเนี่ย ไม่ติด อืม ลองโหลด texture pack ดูหน่อย นี่เป็น texture pack ของพี่แจ็คเกิลนะฮะ สมัยครับ โอ้โห ทุเรศ ไม่ใช่แพ็คเขาไม่ได้ทุเรศนะ แต่เพราะว่าผมจะแบบกราฟิกธรรมดาดีกว่า ให้ทุกคนเห็น มาเอาเลย นี่มาถึงนี่แล้วเป็นไงครับ มีทั้งเสียง มีทั้งอะไร แมปนี้ผมชอบมากเลยนะบอกตรง อู้ รถไฟมันแบบสุดยอดอะ อลังการสวยงาม อู้ เวอร์ชันนี้เขาก็มีเสียงแบบรถไฟกันแล้วเจ๋งมาก อู้ เป็นไงครับ ใครอยากได้แบบนี้นะ download เลยนะฮะ แบบที่เจ๋งมากครับ แบบเป็นแบบเครื่องเล่นสนุก เอาไปใส่ในเซิร์ฟก็ได้ ที่เล่นสนุกอะไรเงี้ย อือหือ เป็นแบบที่รักมากอะบอกตรง สวยจริงๆ เซิร์ฟบอก แล้วผมเป็นคนชอบรถไฟอะไรอย่างงี้ด้วยไง โอ้ ขอปรับเวลาหน่อย กราฟิก โอ้ เข้าถ้ำแล้วครับ เข้าถ้ำแล้ว ทำไม แหลม อืม แหลม อืม ไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย อืม โอ้ อ่า เดี๋ยวจบรถไฟก็จะจบคลิปแล้วนะ พามาชมแมปนะครับ อ่า ขอบคุณครับ เอาขึ้นไป ขึ้นไป ก็ ทางรายการซีไหมครับตลอดนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ แบบนี้เจ๋งนะครับ ลองดู download ดูได้ ก็ สวัสดีครับ